สนับสนุนรายการโดย กาแฟสวคอฟฟี่พลัส28 หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ต้องกาแฟสว ยาเพียแคม ครีมทาถูนวด ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ใช้ยาเพียแคม ของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
ทักษิณเพ้อเจ้อหนักแล้วปลุกสาวกว่าทหารใช้อาวุธรัฐประหารทำให้ประเทศตกต่ำประชาชนจึงต้องใช้ปากกาปฏิวัติกลับเพื่อให้ประเทศรุ่งเรืองแต่ไม่กล้าตอกกลับจตุพรที่ลากไส้ทุกวันสักแอะเดียวขณะเดียวกันก็เยาะเย้ยรวมไทยสร้างชาติที่สร้างพรรคได้อย่างช้าๆเพราะไม่พร้อมก็เลยไม่กล้ายุบสภา แรมโบ้เสกสกลเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์พร้อมแกนนำรวมไทยสร้างชาติเตรียมลงพื้นที่ปราศัยใหญ่โคราช 25 กุมภาพันธ์นี้ภายใต้สโลแกนนายกลุงตู่ลูกอีสานหลานยะโมงานใหญ่ไม่แพ้ชุมพรเลยนะวิระดมชมรมคนรักนายกบิ๊กตู่คาดกันว่าเนืองแน่น แม้ดึกดื่นก็จะเดือดนางร้ายคนสวยผู้เปิดโปงมา 9888 ดิวอลิสลาโพสต์กลางดึกเตรียมชี้แจงประเด็นที่ชาวเน็ตสงสัยว่าเจ้าตัวออกมาแฉด้วยเจตนาดีหรือมีความแค้นส่วนตัวและสามีทำอาชีพอะไรกันแน่ถึงรวยนักรวยหนาและมีรถตำรวจขับนำเบนซ์เดมอนบอใบไม้คนโตที่ยังกบดานที่ฮ่องกงเตรียมส่งทนายคุยตำรวจไซเบอร์บ่ายนี้คาดหารือแนวทางการเข้ามอบตัวหวังประกันหลังถูกออกหมายจับคดีเว็บพนันมา 9888 ส่วนน้องเล็กบอใบไม้คนที่ 4 ครบกำหนดฝากขังที่สภ.ตม.สุวรรณภูมิแล้วเมื่อคืนวานบ่ายนี้เตรียมเข้าให้ปากคำยืนยันไม่เกี่ยวกับมา 9888 เลยสักนิด ยอดผู้เสียชีวิตแผ่นดินไหวตุรกีและซีเรียล่าสุดพุ่งไป 8,000 คนด้านผู้นำตุรกีประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ประสบเหตุ 3 เดือนขณะที่สหประชาชาติและเยอรมนีวิงวอนว่าอย่าทำให้ความช่วยเหลือเป็นเรื่องของการเมือง รัฐมนตรีกลาโหมเยอรมนีเยือนยูเครนแบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้าขณะที่ฝ่ายกลาโหมออกประกาศถึงจำนวนที่แน่นอนแล้วของจำนวนรถถังและเพิร์ดที่จะส่งให้กับยูเครน จีนขอร้องสหรัฐให้ส่งคืนซากบอลลูนที่ยิงตกไปด้านสหรัฐเปิดเผยว่าจีนก็ปฏิเสธการติดต่อจากกลาโหมในวันที่บอลลูนถูกยิงตกขณะที่รัสเซียก็ออกมาระบุว่าสหรัฐนั่นแหละกำลังแสดงออกอย่างเกินเหตุเกินปัจจัย เที่ยงตรงคงมั่นทันโลกทันสถานการณ์กับท็อปข่าวเที่ยงโดยนิธิตราชาวพยัคฆ์อัญชลีไพลีรักษ์และนันทขว้างศิลสุนทรรายงานล่าสุดวันนี้องค์การอนามัยโลกคาดการณ์ว่าแผ่นดินไหวตุรกีและซีเรียกระทบประชาชนมากถึง 23 ล้านคนเร่งส่งความช่วยเหลือด่วนที่สุดขณะที่อากาศหนาวจัดและ After Shock ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญ สวัสดีค่ะขอพบกับรายการท็อปข่าวเที่ยงอัญชลีไพลีรักษ์ค่ะ
นิธิตราชาวพยัคฆ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็ส่งสารแสดงความเสียใจไปยังตุรกีและซีเรียหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวซึ่งวันนี้ยอดผู้เสียชีวิตนั้นทะลุ 8,000 คนไปเรียบร้อยแล้ว จากสาเหตุการเกิดแผ่นดินไหวในตุรกีซึ่งมีขนาด
เนื่องในโอกาส ที่วันฐานผ่านศึก
7.7 แมกนิจูดศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดคารามันมาราช
ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ศกนี้
ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนตุรกีกับซีเรีย
ในฐานะนายกรัฐมนตรี
และบริเวณใกล้เคียง เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์